เราต้องยื่นลิสต์มาถอนเงินจากแอป Droprich กันนะครับจากที่ผมช่วยบริษัทนะครับทำการโฆษณาสินค้ามานะครับหน้าตาแอปเป็นแบบไหนหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับเรากดเข้าหน้าตาแอปได้เลย นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะไปที่บัญชีของเรา ครับแล้วก็ไปที่ cash ครับวันนี้ผมจะกดเงินอยู่ที่ 20,000 นะครับเรามากดถอน ก็จะเป็นบัญชีกสิกรที่ผมผูกไว้กับบริษัทนะครับ กรอกยอดเงินเลยนะครับ 20,000 นะครับ 20,000 นะครับ กดถอนนะครับเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการหัก list point นะครับหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับก็จะเหลือยอดทั้งหมดอยู่ที่ 18,365 บาทกดถอนกันเลยครับ รอรหัส OTP สักครู่นึงนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับนี่เป็นการถอนเงินแบบเรียลไทม์เลยนะครับ จะมีรหัสส่งมาให้นะครับรหัสมาแล้วครับ810748 810748เรียบร้อยกดถอนไป ดำเนินการสำเร็จนะครับจะรอใบสลิปจากบริษัทดอกบิดนะครับส่งยืนยันมาให้เรานะครับเป็นยอดถอนเงินนะครับ 18,365 บาทเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปกดถอนเงินจากตู้กันเลยนะครับยอดเงินจะอยู่ที่ 18,365 ไปกันเลยครับ